ใต้แสงตะวันยามเช้า ชายร่างผอมบาง ผมรกรุงรัง กำลังคุ้ยเขี่ยกองขยะริมถนน สายตาของเขามีประกายแวววาว เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขากำลังค้นหารายได้ จากขยะที่ผู้คนทิ้งไว้ ขวดพลาสติกที่ไร้ค่าสำหรับหลายๆคน แต่มันกลับเป็นของมีมูลค่าสำหรับใครอีกคน ชายผู้นี้มีนามว่า นายทอง เขาเคยมีชีวิตที่ดี มีงานที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่โชคชะตาก็เล่นตลกกับเขา เมื่อเขาประสบอุบัติเหตุทางสมอง ส่งผลให้เขาสูญเสียความทรงจำและสติปัญญา กลายเป็นคนไร้ความสามารถ ครอบครัวของเขาพยายามช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ สุดท้าย พวกเขาก็ทิ้งไว้ตามลำพัง ทองกลายเป็นคนไร้บ้าน อาศัยอยู่ใต้สะพานลอย เก็บขยะขายเพื่อประทังชีวิต แม้จะสูญเสียความทรงจำและสติปัญญา แต่ทองยังมีความดีอยู่ในใจ เขามักจะแบ่งปันอาหารและน้ำดื่มกับคนไร้บ้านด้วยกันอยู่เสมอ เขายังช่วยเหลือเด็กเร่ร่อนและสัตว์จรจัด ทองกลายเป็นที่รู้จักในชุมชน ต่างคนเรียกเขาว่าคนบ้า ความดูถูกและรังเกียจ แต่ทองไม่เคยรู้สึกโกรธเคือง เขาเข้าใจดีว่า พวกเขาไม่ได้เจตนาร้าย ไอ้บ้าทองมาเก็บขวดไปขายอีกแล้วเว้ย เสียงซุบซิบของชาวบ้าน พากันพูดซุบซิบ เมื่อเห็นทองนั้นเดินเร่ร่อน ในมือถือถุงดำ เพื่อที่จะใส่ขวดพลาสติกที่เก็บมาได้ และของใช้อื่นๆที่พอจะขายเป็นเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก อลูมิเนียม หรือแม้กระทั่ง ของใช้ที่คนอื่นนำมาทิ้งไว้ ซึ่งมันเป็นของไร้ค่าสำหรับคนอื่น แต่เป็นของที่มีค่าสำหรับนายทองคนบ้าผู้นี้ นายทองถูกมองว่าเสียสติ แต่ทองก็ไม่เคยท้อแท้ ไปลักขโมยของชาวบ้านกิน ถึงแม้จะไม่มีกินสักแค่ไหน นายทองนั้นก็ยอมอด วันหนึ่ง ในขณะที่นายทองกำลังคุ้ยเขี่ยกองขยะ เขาก็ได้พบกับเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง เด็กหญิงตัวน้อยกำลังร้องไห้อย่างหนัก ทองจึงเข้าไปหาเธอแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น หนูร้องไห้ทำไม นายทองถามขึ้น เด็กน้อยยกมือขึ้นปาดน้ำตา หน้าตาของเธอเปื้อนไปด้วยคราบเหงื่อใครบนใบหน้า เด็กน้อยยกมือขึ้น เช็ดแก้มเล็กๆ และร้องไห้สะอึกสะอื้นพร้อมกับตอบนายทองว่า <laughs> เด็กน้อยเล่าให้ฟังว่าเธอถูกแม่ทิ้งและไม่รู้ว่าแม่ของเธอนั้นไปไหน แม่หนูหายไปแล้วค่ะแม่หนูเอาหนูมาทิ้งไว้แม่ไม่รักหนู <laughs> แม่หายไปแล้วค่ะ <laughs> เด็กน้อยร้องไห้ดังขึ้นกว่าเดิม นายทองสงสารเด็กหญิงนายทองจึงปลอบโยนเธอและอาสาพาเธอไปกินขนม ไม่เป็นไรนะหนูน้อยเราไปกินขนมกันนะฉันจะดูแลหนูเองโอ้โอ้อย่าร้องนะอย่าร้อง นายทองพูดปลอบใจหนูน้อยคำพูดของนายทองทำให้เด็กหญิงหยุดร้องไห้ และเดินตามนายทองไป นายทองตัดสินใจ ดูแลเด็กหญิงคนนั้นเขาตั้งชื่อให้เธอว่าแก้วและเลี้ยงดูเธอเหมือนกับลูกสาวของตัวเอง ต่อไปนี้เรียกพ่อนะลูกเรียกพ่อสินายทองพูดกับเด็กน้อยด้วยในตาที่ไร้เดียงสา พ่อ เด็กหญิงเรียกเขาว่าพ่อ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แก้วกลายเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของนายทองเธอทำให้เขามีความสุข และมีเหตุผลที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อไป ทองและแก้วอาศัยอยู่ใต้สะพานด้วยกัน พวกเขากินนอนและเก็บขยะและช่วยเหลือผู้คนไปด้วย แม้จะยากลำบากแต่ทองและแก้วก็มีความสุขพวกเขามีกันและกัน และนั่นก็เพียงพอแล้ว จนวันเวลาผ่านไปหลายปีเด็กหญิงได้เติบโตขึ้น ทองได้ส่งเสียให้เธอเรียนหนังสือถึงแม้มันจะทุลักทุเลและยากลำบากสักหน่อยเพราะว่าทองนั้นก็ต้องเก็บขวดไปขายเพื่อประทังชีวิต แต่ทองตัดสินใจที่จะให้ลูกนั้นได้ร่ำเรียนหนังสือ จนกระทั่งหลายปีผ่านไป แก้วลูกสาวของนายทองก็ได้เรียนจบระดับปริญญา และได้ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งต่อจากนั้นด้วยความสามารถและความขยันหมั่นเพียรของแก้วเธอจึงได้ออกมาเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง และเป็นบริษัทของเธอและมันก็เป็นไปได้ด้วยดีแก้วมีเงินทองมากมายหลังจากที่ประสบความสำเร็จ ในการเปิดบริษัทด้วยตัวเองเธอจึงนำเงินที่หามาได้นำมาซื้อบ้านซื้อรถและก็ดูแลนายทอง พ่อที่คนอื่นเรียกว่าบ้า ทั้งสองพ่อลูกใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข จนชาวบ้านต่างพากันอิจฉานายทอง คนบ้าที่เก็บขยะในวันนั้นในวันนี้เขากลายเป็นคนบ้าที่น่าอิจฉาที่สุด และร่ำรวยที่สุดในละแวกนี้ เพราะความดีความมีน้ำใจของนายทองจึงทำให้นายทองนั้นมีความสุขและทำให้คนอื่นอิจฉาคนบ้า แก้วลูกสาวของนายทองดูแลนายทองเป็นอย่างดีราวกับว่านายทองนั้นเป็นพ่อแท้ๆของตนสองคนพ่อลูกใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา